อยากประมูลบ้านจากกรมบังคับคดี อยากจะซื้อบ้านที่ทำการขายทอดตลาดจะต้องเริ่มยังไง เอาแบบนี้ก่อน สิ่งแรกที่คุณต้องถามตัวเองค่ะว่าคุณจะเอาแถวไหนคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์ของกรมบังคับคดีที่เขาจัดขายค่ะเขามีทั่วประเทศไทยมีเป็นพันพันทรัพย์เกือบเป็นหมื่น ดังนั้นคำถามคือ คุณรู้หรือยังคะว่าที่คุณอยากจะลงทุนอ่ะคุณจะเอาแถวไหน จังหวัดอะไรอำเภออะไรที่คุณคิดว่าคุณมีความเชี่ยวชาญ เวลาเราลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะ หัวใจสำคัญคือคุณต้องเชี่ยวชาญในทำเลนั้น ดังนั้นวันนี้คุณกลับมาก่อน กลับมาซิว่าฉันจะตั้งตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญแถวไหนนะคะ แล้วค่อยเลือกลงทุนแถวนั้น ส่วนถัดไปค่ะ สิ่งที่คุณต้องถามตัวเองถัดไปนั่นก็คือ แล้วมีงบเท่าไหร่คะ การลงทุนทรัพย์บังคับคดีใช้ได้ทั้งเงินสดและขอสินเชื่อธนาคาร แต่ยังไงคุณก็ต้องกำหนดงบไว้ เพราะถ้าคุณไปประมูลแล้วเงินไม่พอหรือกู้ไม่ผ่าน ไม่มีใครคืนเงินมัดจำที่คุณมัดจำเขาไว้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมั่นใจว่างบประมาณที่เราอยากจะเริ่มต้นลงทุนเนี่ยเรารับผิดชอบไหว และขอให้คุณเช็คในเรื่องนี้ก่อนนะคะ และสุดท้ายค่ะ ขอให้ศึกษากลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นลูกค้าในอนาคตของคุณ เราจะไม่ซื้อของไปก่อน แล้วค่อยมานั่งคิดว่าเราจะขายใครนะคะ เราต้องเห็นก่อนว่าเราจะซื้อบ้านหลังนี้ เราจะซื้อคอนโดหลังนี้ เอามาขายใคร แล้วค่อยตัดสินใจลงทุน สรุปถ้าวันนี้ยังไม่รู้เลยแต่อยากลงทุนทรัพย์ขายทอดตลาดทรัพย์ประมูลบังคับคดี คุณต้องเริ่มถามตัวเองเลยว่าตกลงคุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในทำเลไหน แล้วตกลงคุณมีงบเท่าไหร่ในการลงทุน สุดท้ายค่ะ คุณจะเอาอะไรมาขายใคร คุณเห็นลูกค้าหรือยัง ถ้าเห็นแล้วค่อยลุยนะคะ ถ้าคุณอยากเริ่มต้นแล้วครูก็มี E-book ที่เป็นคู่มือแบบสอนทีละขั้นตอนคุณสามารถทำตามได้ง่าย และไม่เพียงเท่านั้นนะครูให้ไลน์กลุ่มปิดที่จะคอยให้คำปรึกษาคุณตลอดชีพนะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้ที่ LINE @TUMFON ค่ะ